สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง ประเด็นมาเว้าจ้อยๆแบบนี้โดนละเนาะพี่น้องเนาะกะสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการพี่น้อง จะเริ่มมาหลายมื้อแล้วเนาะกะคือสิบ่สายดอกเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สี่พี่น้องเปิดเทอมเมื่อวานนี่แต่ว่าเขามีจดหมายมาหาน่ะนะพี่น้องอันโรงเรียนเจสสิก้านะตอน year eleven น่ะนะพี่น้องตอนอันมัธยมน่ะนะพี่น้องตอนนี้เจสสิก้าอยู่ year อ่า eleven twelve thirteen year สิบสามนะตอนนี้ สิบเอ็ดสิบสองพี่น้อง year สิบสองเนาะอยู่ประมาณ อ่า year สิบสองแต่ว่าของปีของวิทยาลัยน่ะเอ่อของอันนั้นมัธยมอะนะพี่น้องเขา ก็มีจดหมายมาว่าเจสสิก้าเรียนได้ เรียนดีว่าซั่นซะพี่น้องบอกง่ายๆคือเรียนดีแล้วก็ทางโรงเรียนเขาก็มีจดหมายมาให้ไปรับใบอีหยังบุนี่พี่น้องแล้วก็จะถามเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นอีหยังจังใดเนาะตอนนี้เจสสิก้าก็อยู่โรงเรียนพี่น้องบ่ทันได้มาเฮือนอยู่เนาะ ปกติแล้วก็ ก็สิมาเฮือนก่อนแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นอยู่กับหมู่เพิ่นนะอยู่โรงเรียนก็เลยเออปล่อยปล่อยเธอนะ เนาะก็ ข่อยกับพ่อนี่เจสสิก้าก็สิเอ่อขี่ขี่รถไปหาเจสสิก้าอยู่โรงเรียนเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่บ่แน่ใจเด้อพี่น้องว่าอยู่โรงเรียนเขาสิให้ถ่ายบ่เนาะเดี๋ยวอันรายละเอียดเดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังอีกเทื่อนึงพี่น้องช่วงนี้ก็ฝนตกซุมื้อซุเว้นพี่น้องฝนตกฝนตกบ่มีแนวสิเฮ็ดข่อยก็ไอ้บ่ได้ไปไสมาไสก็พากันไปย่าง antique กันล่ะพี่น้องพากันไปย่าง antique กะ อ่าถ่ายวิดีโอแน่บ่ได้ถ่ายวิดีโอแน่นะพี่น้องเพราะว่าคนนั่งเทื่อคนมันย่างหลายนะย่างกับสวนไปสวนมากะเกรงใจเขานะบ่บ่ได้อยากถ่ายเป็นไหนนะพี่น้องก็เลย อ่า ก็เลยบ่ได้ถ่ายวิดีโอมาสู่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะพี่น้องก็ถามมาเบิ่งกันเนาะว่าไอ้สิเป็นจังไดเนาะพี่น้องอยู่โรงเรียนเนาะ แล้วล่ะพี่น้อง ไป หนาวหนาว ออกทางนี้ได้ไหมเนี่ย หนาวหนาว
Um, I don't know if it's open. It's a French
Open that Peter cow over there.
Yeah, I don't know if it's open.
Want to walk out that way, Jess? This is quicker that way.
Yeah.
I do think the gates locked.
อันนี้ maybe have a gate lock. เออ I think maybe lock อันนี้
Okay.
โอ้ยหนาวหนาว
Usually I can get out with my fob, but I think they do put a lock on it at the end of the day.
Where your paper?
I thought you would have been that one there, senior achievement two one.
Oh, right. Uh-huh.
Just got not that good.
<laughs> I don't know what goes do.
What do you mean? What do I do?
โอ้ยหนาวหนาวหนาว
So,
Okay, so what you have today? Say hello ท่านผู้ชมหน่อย
hello.
อ่ะ มีอะไรมาโชว์
Um, so I got my outstanding award, work, work award for year twelve, yeah.
Work award. Year twelve year twelve พี่น้อง
Yeah, so for last year. And I got a little certificate.
อืม
Says it was presented in January twenty twenty-four. Jessica Whale. Lovely. Um, and then that was the program thing for it. And then I also got um five pound gift voucher.
Hold on there, isn't it?
เดี๋ยวดิ
Yes.
แมทธิวเคยได้นะ go school <laughs> have five pound before live วะ
Guy was doing a presentation about a bit older than you.
Yeah, it's, you used to get be able to get it before for merits, I think.
He looked very similar to your facial
I don't know if they still do that, but
features, you know, he looks
อะไรนะ
yeah.
similar to you.
So I got a little
เอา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 น้ำมาถือไว้แม่จะ take photo
of what?
Award thing the first one the first one
This one.
เออ โอเค จะบ๊ายบายท่านผู้ชม
Bye bye.